ไปดูเรื่องราวของร้านนวดแผนโบราณกันหน่อยไม่ใช่คนนะที่เข้าร้านนวดแผนโบราณ
ไอ้
อ้าว
อย่างเดียว
ก็เมื่อยอะ
อืม
เออเมื่อยก็ไม่มีปัญหาถ้าเป็นมนุษย์เราก็เข้าไปก็ไม่ผิดปกติอะไร
แล้วยังไง
แต่ว่าเจ้าตัวนี้สิเนี่ยเจ้าตัวนี้ตัวอะไรอะคุณผู้ชม
<chuckles>
มันเข้าไปร้านนวดแผนโบราณนะคะ
อ่า
จับได้แล้ว
ก็ ก็เมื่อยอะ <chuckles>
เมื่อยหรือว่าจะไปสมัครเป็นหมอนวด
เฮ้ย
โอ้ยไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ
อาจจะถนัดนะย่ำไปย่ำมาย่ำไปย่ำมาคนนวดเงยหน้ามาเฮ้ยตัวอะไร
ตกใจนะอย่างนั้นน่ะ
โอ้
เนี่ยค่ะตัวเงินตัวทองบุกมาร้านนวดคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยอ่างทองเขาก็เลยรีบมาช่วยจับพี่ตัวเงินตัวทองนี่แหละมันพังมุ้งลวดเข้าไปเลยนะคือไม่ได้ไปธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันทำลายข้าวของเขาด้วยนะเสร็จแล้วมันก็ไปซุกซ่อนอยู่ใต้เตียงพนักงานที่อยู่ในร้านก็แตกตื่นกันสิคะเป็นร้านที่อยู่ภายในโรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่งริมถนนโพพระยาท่าเรือตำบลศาลาแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร้านนวดเนี่ยเขาอยู่ชั้นใต้ดินนะคุณผู้ชม
ครับ
ทีนี้ เจ้าตัวเงินตัวทองมันก็บุกเข้าไปไง
เออ
พอเจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุก็เลยรีบไปที่ร้านนวดแห่งนี้ไปเจอเจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยนอนสงบนิ่งอยู่ใต้เตียงพี่เขาก็พยายามนะคะค่อยๆดึงมันออกมาไม่ให้มันตื่นตระหนกตกใจเหมือนกันนะ
เออ
นะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนหนึ่งคือนางสาววราถาตะเพียนทอง
เออ
ก็ใช้วิธีการคือเอามือเนี่ยแหละค่อยๆจับตัวเงินตัวทองออกมาวางที่พื้น
นี่ สุดยอดเลยอะ
เนี่ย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 ใช้วิธีละมุนละม่อม
ใช่
หลังจากนั้นแล้วก็ใช้วิธีการเอาผ้าเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
นี่ เออ
ปิดหน้ามัน
เออ
แล้วก็เอาเชือกมัดขา อ่าทำอย่างสงบ
แล้วจากนั้นก็นวดมัน
<laughs> ไม่ใช่
<chuckles>
จะนวดทำไม
เอาผ้าปิดหน้าแล้วมัดแล้วนวดทำไมล่ะ
เอาก็เนี่ยไอ้ช่วงนี้กำลังนวดคอ
เออ
อ๋อคอบาไหล่
แล้วค่อยค่อยไล่ลงลำตัว
อ่า
แหมคุณก็
เชี่ยวชาญนะคุณ
เออแต่วิธีการค่อยๆทำเขาก็ไม่อยากให้มันตื่นตระหนกตกใจแต่เอาจริงๆมัน
อ๋อเข้าใจแล้วๆ
มันก็ดิ้นอยู่เหมือนกันนะแต่ในที่สุดค่ะใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีก็จับได้จับเสร็จมาวัดความยาวสิ
อืม อ้าว เออๆ
สองเมตรนั่นน่ะ
อุ๊ยสองเมตร
อืมอุ้มมันเป็นลูกหลานเลยเนี่ย
<chuckles>
<laughs> หนักสิบห้าถึงยี่สิบกิโลกรัมนะ
อืม
สุดท้ายก็อ่ะจับมันขึ้นรถแล้วก็เดี๋ยวพาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
อืม
แต่ทีนี้ค่ะหลายคนก็พูดติดตลกแหละ
ยังไง
ไม่ค่อยมีลูกค้าใช่ไหมช่วงเนี้ย
เออๆๆๆ
พอตัวเงินตัวทองเข้ามาน่าจะแบบให้โชคให้ลาภ
เออ
เออไม่แน่
เออมีสัญญาณอะไรหรือเปล่า
ใช่ไหม
เออ
ก็ว่ากันไปตามความเชื่อแต่ที่แน่ๆก็อ่ะทำความสะอาดหน่อยแล้วกันไม่รู้ว่าตัว
ค่ะ
อืม
เงินตัวทองไปเหยียบอะไรมาบ้างนะ
มาตัวเดียวพอนะ ไม่ใช่ชวนเพื่อนมาอีกไม่เอานะ
พอแล้ว
ร้านนี้นวดสบายจัง
ไม่มีโปรโมชั่นช่วงนี้
<chuckles>
มากันเป็นฝูง
เออ <chuckles> ไม่เอานะ
โอ้ย